ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วหนึ่งครั้งนะครับก็พอดีวันนี้พี่ต่ายเพิ่งประชุมเกี่ยวกับเจ้าตัวงาน V-Cross เสร็จที่จะพาลูกค้าไปคาราวานวันที่ 9 กับวันที่ 10 เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พอดีกำลังจะมาติดสติกเกอร์รถทดสอบรถ V-Cross นะครับแล้วพอดีพี่ต่ายเห็นเจ้าตัว X Series ที่น้องๆขอกันเข้ามาก็จะเป็นตัวนี้นะครับX Series รุ่นที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z X Series นะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติราคาของเขาจะอยู่ที่ 967,000 บาทเป็นสีดำนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสีขาวมุกก็จะเพิ่มอีก 7,000 บาทนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกียร์ออโต้ของเกรด Z แล้วก็เกียร์ออโต้ของ X Series เขาจะมีจุดไหนที่แตกต่างกันบ้างแต่เดี๋ยวจะมีรถพี่ต่ายจะถ่ายให้ดูตอนนี้เรามาดูตัวนี้กันก่อนเนาะ เริ่มจากการออกแบบนะครับด้านหน้าก็ต้องบอกเลยว่าเจ้าตัว X Series นะครับตัวนี้เขาก็จะมีชุดสเกิร์ตมาให้ ชุดสเกิร์ตตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นงานที่เนียบมากๆนะครับแล้วก็คุณภาพนี่ถือว่าสุดยอดแล้วก็ได้เพราะเขาเป็นเกรดโรงงานเลยในส่วนของกระจังหน้านะครับ ก็ ด้านบนจะเป็นสีดำด้านล่างเขาก็จะเป็นสีบอลก็คือจะเป็นสี two-tone นั่นเองกระจังหน้านะครับอะไรจ๊ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มาดูคือจะมาดูยูทูบเบอร์ของคิงยนต์ไง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปช่วยแป๊บหนึ่งใจเย็นในส่วนของกระจังหน้าของเขานะครับก็จะเป็นกระจังหน้า2ชั้นตามแบบฉบับของ Isuzu เลยโดยกระจังหน้าจะเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็จะมีโลโก้ของ Isuzu ที่เป็นสีแดงบ่งบอกเขาว่าเป็น X Series นั่นเองสติกเกอร์ที่คาดฝากระโปรงนะครับก็จะเป็นสีเทาตัดกับสีดำแล้วก็มีสัญลักษณ์ของตัว X นั่นเองจะมีแยกเป็น2ชิ้นนะครับฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาแล้วก็จะมีตัว X ต่อกัน ตามที่พี่ต่ายถ่ายให้ดูเลย แล้วทีนี้เรามาดูไฟหน้าของเขากันบ้างไฟหน้าของเจ้าตัว X Series คันนี้นะครับก็เหมือนกับตัว Z นั่นเองคือจะเป็นหลอดไฟแบบ LED สามารถปรับได้4ระดับไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกันแล้วก็มีเจ้าไฟ daylight มาให้ด้วยในส่วนของเจ้าไฟตัดหมอกกับไฟเลี้ยวก็ยังเหมือนกับเจ้าตัว Z อยู่นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็ เขาเรียกว่าไฟตัดหมอกก็จะเป็นหลอด LED เช่นเดียวกันอันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูชุดสเกิร์ตเขาเต็มๆ ดำตัวนี้ถือว่าดำเงามากๆนะครับสวยมากๆเลยสำหรับใครที่ชื่นชอบสีดำบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนตอนนี้มือสั่นเดี๋ยวเขาจับนั่นไม้แป๊บหนึ่ง แล้วก็ทีนี้เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับอันนี้อาจจะมีมุมเสานั่นนิดหนึ่งกันนิดหนึ่งด้านข้างของเจ้าตัว X Series ก็จะเป็นแบบนี้เลย ครับ เดี๋ยวพี่ต่ายขอไล่ให้ดูตัวล้อแม็กที่เขาแตกต่างนะครับจากตัวเกรด Z ทั่วไปก็คือแม็กตัวนี้เขาจะเป็นสีดำเงานะ แต่ว่าเจ้าตัวอื่นเนี่ยเขาจะเป็นสีเทานั่นเองจะเป็นล้อแม็กขนาด18นิ้วนะครับโดยเบอร์ยางที่จะใช้นะเป็น265 60 18ไม่ใช่ที่จะใช้คือใช้เลยแหละครับ ระบบการสะเทือนของเจ้า X Series คันนี้ด้านหน้าก็จะเป็นคอยสปริงนะครับด้านหลังของเขาก็จะเป็นเจ้าแหนบเหนือเพลานั่นเองบันไดข้างนะครับมีการติดตั้งมาให้จากโรงงานซึ่งแตกต่างจากเจ้าตัว Z ตัวเตี้ยนะครับไม่ใช่ตัว Z โทษทีแตกต่างจากเจ้าตัวเตี้ยคือเขาจะมีชุดสเกิร์ตด้านข้างนะครับแต่ตัวนี้เขาจะมีบันไดข้างมาให้เหมือนกับเจ้าตัว Z เลย นี่แต่ว่าจะเป็นสีเทาดำนะครับตัวนี้ สัญลักษณ์ 1000X นะครับก็จะติดอยู่ด้านข้างนั่นเองแล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างด้านบนก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถด้านล่างก็จะเป็นสีดำด้านพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED อยู่ที่กระจกนั่นเองนะครับ ทีนี้หลักๆแล้วนะครับที่เขาแตกต่างแต่พี่ต่ายจะพาดูภายในนะครับเพราะน้องๆบางท่านสังเกตเห็นเลยแหละว่า เขามีเจ้าตัวสวิตช์เปิดประตูตัวนี้แสดงว่าเขาต้องแตกต่างจาก Z ธรรมดาแน่นอน ทีนี้เรามาดูนะครับก็ต้องบอกเลยว่า เจ้าตัว X Series คันนี้นะครับเขาจะมี sport bar มาให้ด้วยเรียกว่าหรูหรากันเลย <laughs> เรียกว่าหรูหรากันเลยทีเดียวหรูหรามากๆนะครับก็ตัวนี้เป็นสีดำใช่ไหมครับแล้วก็มีแดงตัดคือง่ายๆเลย X Series นะครับเขาต้องมีดำแดงเป็นจุดขายของเขาเลย อันนี้ sport bar ของแท้จากโรงงานนะครับน้องๆถามว่าพี่ต่ายถ้าเป็น sport bar เท่าไหร่นะครับรุ่นเก่าที่พี่ต่ายเคยเช็คก็หลักหลายหมื่นอยู่นะ60,000ประมาณเนี้ย <laughs> แต่ว่าตัวใหม่ยังไม่ทราบราคา ดูใกล้ๆนะครับ มีไฟเบรกดวงที่3มาให้ด้วย ก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้ถูกติดตั้งมาจากโรงงานนะครับไม่ได้มาติดตั้งเพิ่มที่โชว์รูมแต่อย่างใด ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไดกระบะเข้าบ้าง ครับจะไม่สามารถเลือกได้นะครับจะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็ถามว่าพี่ต่ายสามารถถอดได้ไหมตัวนี้สามารถถอดได้ครับแต่เราต้องถอดทั้งชุดเราไม่สามารถเหลือไว้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งได้เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ชอบเจ้าตัว sport bar ตัวนี้แนะนำให้เอาเป็นรุ่น Z ธรรมดา นะครับก็จะมีราวตัวนี้ให้ด้วย ทีนี้เรามาดูด้านท้ายเขาบ้างนะครับไฟท้ายของเจ้าตัว X Series คันนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED เหมือนเจ้าตัวเกรด Z เป็นไฟท้าย2ชั้นนะครับแล้วก็เรียกว่ายังไงให้ความสว่างที่ชัดเจนมากสัญลักษณ์ของ X Series ตัวนี้บ่งบอกความเป็นตัวตนของเขาเลยเฮ้ยว่าเราเป็นรุ่น X Series นะไม่ใช่รุ่นอื่นคือเราเป็นตัวแต่งพิเศษนะเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวกันชนท้ายยังคงมีมาให้นะครับสำหรับเจ้าตัว X Series เป็นกันชนท้ายแบบ Built-in สีเดียวกับตัวรถตัวนี้นะครับนอกจากสวยงามแล้วก็ช่วยลดแรงต้านของอากาศด้วยนั่นเองสังเกตดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับเขาก็จะมีชุดสเกิร์ตมาให้อีก1ชิ้นนะครับด้านท้ายเรียกกันว่าตัว Isuzu รุ่นนี้นะครับใส่ใจทุกรายละเอียดเลยทีเดียว ยางเบอร์หลังนะครับเบอร์หลังเบอร์หน้าใช้แม็กขนาดเดียวกันนะจะพี่ต่ายขอข้ามไปก่อนละกัน แล้วก็ เขาเรียกว่าตัวชุดสติกเกอร์นะครับที่ติดอยู่ฝาท้ายก็จะเป็นสีเทากับสีดำนั่นเองตัวนี้ไม่มีเขาเรียกว่ายังไงลาย X Series มาให้แต่จะเป็นลายคาดแบบนี้นะครับ ชุดจับฝาท้ายตัวนี้เป็นหนึ่งเดียวกับตัวรถ สีเดียวด้วยสีเดียวด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากล้องหน้ารถเขาเท่าไหร่ นี่แล้วก็สัญลักษณ์ของ Isuzu ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะครับแต่ว่า D-Max ยังเป็นสีโครเมียมอยู่นั่นเองก็ให้อารมณ์ที่ตัดความรู้สึกไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างเดี๋ยวพี่ต่ายพาดูภายในกันนิดหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลทางเทคนิคที่เขาติดให้คุณลูกค้าได้ดูกันว่าเป็นเครื่องยนต์ขนาดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีติดให้ก็หลักๆแล้วก็ยังเหมือนกับเจ้าตัวเกรด Z ที่เราเห็นกันนั่นเองระบบความปลอดภัยเนี่ยก็ต้องบอกว่ามาครบทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น Airbag คู่หน้านะครับระบบตัว BOS ตัวนี้พี่ต่ายอาจจะยังไม่เคยพูดนะครับอันนี้ขออธิบายนิดนึงว่า ในกรณีที่เราเหยียบเบรกกับเหยียบคันเร่งพร้อมๆกันเครื่องยนต์เขาจะตัดการทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ พี่ต่ายไม่เคยได้พูดตัวนี้แต่เขามีให้ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับระบบป้องกันนะครับออกตัวในทางลื่นลงทางลาดชันขึ้นทางลาดชันนะครับแล้วก็ ABS เนาะควบคุมการทรงตัวลงทางลาดชันอะไรเงี้ยกล้องแบบ built-in ก็มีมาให้ บางทีพี่ต่ายอาจจะพูดไม่หมดพูดไม่ครบนะครับแต่ก็ยังถือว่าตัวระบบความปลอดภัยของเจ้าตัว X Series นี่มีมาครบมากๆเดี๋ยวเราดูภายในกัน เดี๋ยวพี่ต่ายเปิดครบทุกบานก่อนนะครับ ตามที่พี่ต่ายถ่ายให้ดูนะครับน้องๆหลายๆท่านก็จะรู้แล้วแหละว่าเจ้าตัวเกรด Z คันนี้ที่เป็น X Series เนี่ยเขาเป็นระบบ push start แตกต่างจากตัว Z ปกตินะครับเห็นจากมีปุ่มตรงนี้เห็นไหม เพราะฉะนั้นระบบกุญแจเขาเป็นแบบ push start ไม่ใช่ไขสตาร์ทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพี่มนนะครับอาจจะมาดูรถพ่อเราไปขอกุญแจเข้ามา <laughs> เขาก็ต้องมาจ้องให้มันเอากุญแจไปทำไมวะ <laughs> กุญแจของเจ้าตัว X Series ก็จะเป็นแบบนี้เลย นะครับเป็นกุญแจเหมือนเจ้าพวกตัว ZP เลย ทีนี้เรามาดูกันไล่จากด้านข้างเลยนะครับของแผงประตูเนี่ยก็มีการบุนุ่มมาให้นะครับแล้วก็จะมีการเดินด้ายสีแดงในส่วนของตัวคิ้วตรงที่เปิดประตูนะครับก็จะเป็นสีดำเงานั่นเองหรือว่าดำ piano black นะครับเหมือนกับตัวบริเวณแผงสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าเบาะนะครับของเจ้าตัว X Series ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้แต่ว่าเขาจะมีการเดินด้ายแดงด้วยเห็นไหมครับเนี่ย เดี๋ยวเราดู ไม่มีสัญลักษณ์ X Series มาให้ตรงเบาะนะครับแต่ว่าจะมีมาให้ตรงที่พักแทน นะครับตรงนี้ ตรงหมอนตรงนี้ครับ ภายในนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ผิดหวังออกแบบมาให้มีความหรูหรากันเลยทีเดียวแล้วก็มีความสปอร์ตด้วยโดยมีสัญลักษณ์ X นะครับตรงบริเวณของผู้โดยสารด้านข้างคนขับนั่นเองแล้วก็มีการเขาเรียกว่ายังไงตัว เส้นนะครับที่เป็นสีดำไม่ใช่เส้นเขาเรียกว่าอะไรสักอย่างเลยพี่ต่ายลืมเนี่ยให้เป็นตัวที่ถ่ายดูเนี่ยถ้าเป็นสีดำเงาเนี่ยให้ความหรูหรามากๆแล้วก็มีการบุนุ่มบริเวณคอนโซลนะครับแล้วก็เดินด้ายแดง จอไม่ใช่จอเพดานนะครับของเจ้าตัว X Series ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับระบบความบันเทิงของเจ้าตัว X Series คันนี้ก็ต้องบอกเลยว่านะครับสมจริงมากๆมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 7 นิ้วตัวนี้เท่ากับเกรด Z นะครับก็ลำโพงมีทั้งหมด 8 ตัวด้วยกันเพราะฉะนั้นให้เสียงที่สมจริงกล้องมองหลังมีมาให้นะครับ แอร์นะครับตัวนี้ก็ต้องบอกว่าออกแบบให้มีความหรูหราแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆก็ในส่วนของเกียร์นะครับ เดี๋ยวยิงสวัสดีครับยิงดูพาลูกค้าดูรถหรือรับรถ อ๋อไม่คิดว่ามาดูรถกันนี้ <laughs> โอเคจ้ะครับในส่วนของตัวเกียร์นะครับก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติตัวนี้มีให้เลือก2แบบนะครับในส่วนของตัวยกสูงเนี่ยเกียร์อัตโนมัติแล้วก็เกียร์ธรรมดานี่ตัวหนังที่หุ้มคันเกียร์นะครับตัวนี้เขาก็จะมีเดินด้ายแดงมาให้ด้วยตรงนี้ดูพี่ต่ายแกะดูนิดนึงอันนี้พี่ต่ายเพิ่งเห็นตัวรถครั้งแรกเหมือนกันนะครับเนี่ยตรงบริเวณที่พัก ก็จะมีการบุด้ายแดงมาให้ นะเดี๋ยวดู อันนี้เรียกกันว่าเห็นไปพร้อมๆกันเลยทีเดียวพวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction แต่ออกแบบให้มีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะมีเขาเรียกว่ายังไงเป็นสีดำเงานั่นเอง สวยครับสวยมากๆแล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดง นี่เรามาดูมาตรวัดเขาบ้างเป็นแบบ Super Vision นะครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ 1000X ให้ตรงวัดรอบเครื่องยนต์ด้านล่างสุดถ้าเราสังเกตนะ อันนี้จะเป็นหน้าวัดมาตรวัดเขาเลยหน้าปัดนั่นแหละครับหน้าปัดแบบ Super Vision ควบคุมเครื่องเสียงฝั่งนี้นะครับแล้วก็ควบคุมในส่วนของความเร็วหรือว่าตัว Cruise Control ฝั่งนี้นะครับช่องแอร์ก็จะมีเขาเรียกสีดำเงาครอบตัดอยู่นั่นเอง นี่ครับมีมาให้ปรับระดับไฟได้4ระดับนะครับ มีน้องๆถามว่าพี่ต่ายครับตัวเกียร์ออโต้ทำไมไม่มีพักมาให้ก็จะเป็นตัวนี้ครับเนี่ย ทีนี้เดี๋ยวเราดูเครื่องยนต์กัน ต้น พี่ฝากถือแป๊บหนึ่งพี่จะเปิดฝากระโปรง
ทำไหน
จับยังไงจับยังไงก็ได้ จับให้มันอยู่ จะไปกันเต็มจะเบียนวะ
อ๋อนี่ถ่ายอยู่เหรอเอ้าคิดว่าพี่นี่แล้ว
ครับในส่วนของเจ้าตัวเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ generation ที่ 2 เป็นเครื่องยนต์ 1.9 นั่นเองมีขนาด 1,900 ซีซีให้แรงม้าสูงสุดถึง 150 แรงม้าที่พี่ต่ายแจ้งไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็แรงบิดตัวนี้จะอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนั่นเองนะครับที่รอบเครื่องยนต์กว้างมากๆตั้งแต่ 1,800 รอบถึง 2,600 รอบเท่านั้นเองนะครับก็ต้องบอกว่า ให้ทั้งพละกำลังความสะใจและความสปอร์ตนะครับอันนี้ใครผ่านไปผ่านมาพี่ต่ายก็ถ่ายหมดเลยจะเป็นตัวนี้โอเคครับก็หวังว่าคงจะเป็นที่ถูกใจของน้องๆหลายๆท่านถ้ายังไงก็เดี๋ยวพอรถเข้ามาคบกันหลายๆรุ่นเดี๋ยวพี่ต่ายเปรียบเทียบไปดูว่ารุ่นไหนเป็นแบบไหนและเราอยากได้แบบไหนเนาะอ่ะโอเคขอบคุณมากๆที่เข้ามาติดตามนะครับก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเก่งๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ